สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการธันวาอยากเล่าครับผม วันนี้จะพาคุณผู้ชมนะครับ ไปฟังหัวข้อ โรคระบาดแห่งจัสติเนียน โรคระบาดครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในยุคกลางกันครับ ขอเชิญรับชมรับฟังกันให้เพลิดเพลินได้เลยครับ ถ้าพูดไปถึงโรคระบาดในยุคกลางแล้ว คนส่วนมากน่าจะคิดไปถึงการระบาดครั้งใหญ่ หรือที่เรียกกันว่า Black Death ในช่วงยุคศตวรรษที่ 14 ที่มีผู้เสียชีวิตหลายสิบล้านคนทั่วโลก หากแต่ว่าย้อนกลับไป 800 ปีก่อนที่ Black Death จะระบาดนั้น ได้มีโรคระบาดครั้งใหญ่ที่ระบาดไปทั่วทะเลเมดิเตอร์เรเนียน โรคระบาดนี้ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปถึง 25-50 ล้านคนเลยทีเดียว หรือถ้าจะคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้ว ของประชากรทั่วโลก โรคนี้ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปมากถึง 13-26% ของมนุษย์ทั้งโลกในเวลานั้นเลยครับผม โรคที่ว่าเรียกกันว่า โรคระบาดแห่งจัสติเนียน เชื้อโรคนี้มาจากไหน นักวิจัยและนักระบาดวิทยาได้ทำการวิเคราะห์อาการของผู้ป่วยโรคดังกล่าว ที่เขียนไว้ในเอกสารประวัติศาสตร์ และตรวจสภาพศพในสุสานโบราณ ผลสรุปออกมาว่า โรคระบาดดังกล่าว น่าจะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย เยอร์ซิเนีย เพอร์ทิส หรือว่าแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกาฬโรคนั่นเองครับ ทีเด็ดคือแบคทีเรียตัวนี้ ตัวเดียวกับที่ระบาดใน Black Death อีก 800 ปีต่อมา แต่คนละสายพันธุ์กันนะครับ จากการตรวจสอบพบว่า ตัวเชื้อโรคน่าจะมาจากเอเชียกลาง เพราะเชื้อที่พบในบริเวณยอดเขาเทียนซานในปัจจุบันนี้ และเชื้อในศพโบราณเกี่ยวข้องกันอย่างมีนัยสำคัญ เชื้อดังกล่าวน่าจะแพร่ไปโดยพวกชนเผ่าเร่ร่อนที่อพยพย้ายถิ่นจากเอเชียกลางไปยังเปอร์เซียและยุโรป ในปีคริสตศักราช 541 โรคระบาดดังกล่าวก็มาถึงจักรวรรดิไบแซนไทน์และกรุงคอนสแตนติโนเปิลอันเป็นเมืองหลวง นักประวัติศาสตร์เชื่อว่าโรคระบาดมาจากการขนส่งเสบียงอาหารจากอียิปต์ที่นำหนูและหมัดที่มีเชื้อแบคทีเรียดังกล่าวมาด้วยนั่นเองครับ ผู้คนจำนวนมากในคอนสแตนติโนเปิลล้มป่วยลงด้วยโรคนี้ แม้กระทั่งจักรวรรดิจัสติเนียนที่หนึ่ง ดังนั้นการระบาดครั้งนี้จึงได้ชื่อว่าการระบาดแห่งจัสติเนียนนั่นเองครับ ทั้งๆที่จัสติเนียนที่หนึ่งไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำให้โรคระบาดนี้เกิดขึ้นแต่อย่างใด การระบาดลุกลาม อาการของโรคไม่ปรากฏแน่ชัด แต่น่าจะคล้ายคลึงกับกาฬโรคทั่วไป อาการที่ถูกบันทึกในหน้าประวัติศาสตร์ คือ มือเท้าของผู้ป่วยจะเปลี่ยนเป็นสีดำ และล้มตายลงอย่างรวดเร็ว หลักฐานร่วมสมัยเขียนไว้ว่าซากศพที่ล้มตายนั้นมีจำนวนมหาศาล และกลาดเกลื่อนไปทั่วเมืองจนไม่มีที่ฝังกันเลยทีเดียว ทั้งกรุงคอนสแตนติโนเปิลเต็มไปด้วยกลิ่นเหม็นเน่าของศพ ในวันที่ผู้ป่วยมีจำนวนมากที่สุด จำนวนผู้เสียชีวิตมากถึง 10,000 คนต่อวันเลยทีเดียว จักรพรรดิจัสติเนียนโชคดีที่รอดตายมาได้ เขาให้ทหารกำจัดศพทุกทางเท่าที่เป็นไปได้ ตั้งแต่ทิ้งลงยังแม่น้ำ โยนศพที่ตายจากโรคระบาดเข้าไปในตึกร้าง แต่กลับไม่ให้เผา ทั้งๆที่การเผาเป็นการกำจัดเชื้อโรคที่ดีที่สุด หลังจากระบาดในอาณาจักรไบแซนไทน์ในช่วงปีคริสตศักราช 541 ถึง 542 แล้ว โรคระบาดยังแพร่ไปยังทั่วเมืองริมชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียนด้วยตลอดช่วงเวลา 2 ศตวรรษต่อมา แต่การระบาดช่วงหลังนี้ลดความรุนแรงลงไปมากครับ โรคนี้หมดสิ้นไปในช่วงปีคริสตศักราช 750 โดยรวมแล้วผู้คนน่าจะเสียชีวิตไปมากถึง 25-50 ล้านคนได้เลยทีเดียวครับ ผลต่อประวัติศาสตร์โลก ก่อนการระบาดจะเกิดขึ้น อาณาจักรไบแซนไทน์ตีชิงดินแดนในคาบสมุทรอิตาเลียน กลับคืนมาได้เกือบทั้งหมดแล้ว การระบาดทำให้ราชสำนักไบแซนไทน์หมดสิ้นเงินทองที่จะตีชิงดินแดนที่เคยเป็นจักรวรรดิโรมันตะวันตกกลับมาได้อีกครั้ง เพราะสูญเสียกำลังคนที่เคยจ่ายภาษีไปจำนวนมหาศาล ในเวลาไม่นาน ดินแดนทั้งหมดก็เสียให้กับพวกชนเผ่ากลับไปอีก การระบาดครั้งนี้กลายเป็นจุดเริ่มต้นของความอ่อนแอของจักรวรรดิไบแซนไทน์ ทำให้พวกไบแซนไทน์ไม่สามารถต้านทานการลุกรานของชาวอาหรับในอีก100 กว่าปีต่อมาได้อีกด้วยครับ ดินแดนในอียิปต์และตะวันออกกลางจึงเสียให้ผู้ลุกรานชาวมุสลิมอย่างที่ไม่สามารถตีชิงกลับมาได้อีกเลยนั่นเองครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหัวข้อโรคระบาดแห่งจัสติเนียน โรคระบาดครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในยุคกลางนั่นเองครับสำหรับเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถคอมเมนต์ได้ที่ใต้คลิปด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและก็รับชมครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ